เออ เออเออดี อีปลาย อย่างนั้นแหละข้าชอบ ข้าไหว้ขอรับ คุณหญิงนะ อ่าจ้าพ่อกล้ามีอันใดกับน้าหรือ กระผม จะมากราบขอแม่พิกุล แม่พิกุลทำไมหรือ จะมาขอแม่พิกุลแต่งงานขอรับ อ๋ออย่างนั้นหรือ พ่อขุน ขอรับ ไว้เดี๋ยวกระผมกลับมาจากหัวเมืองเหนือเมื่อไหร่ คุณหญิงนะ จัดงานแต่ง ให้กระผมกับแม่พิกุลเลยนะขอรับ <laughs> ถ้าพ่อขุนกล้าเห็นสมควร น้าก็จะไม่ขาดดอก <laughs> เป็นเยี่ยงไร แม่แก้ว สบายดีหรือ สบายดีค่ะพี่ขุน นั้น กระผมขอตัว นะขอรับ จ้ะ อีพิกุล มีอันใดหรือแม่กุหลาบ กับข้าว ที่กูให้มึงทำ เรียบร้อยแล้วหรือ พี่ พี่เพิ่งจะกลับมาจากวัด ต้องขอโทษแม่กุหลาบด้วย <laughs> แล้วใหญ่ ไม่ทำของของกูให้เสร็จก่อนหรือจึงค่อยไป เยี่ยงนั้น พระคุณเจ้า จะได้ฉันเพลหรือไม่ กล้าเถียงกูเหรอ เป็นแค่ลูกเมียบ่าว อย่ามาสะเอิดเทียบเทียมกับกู พี่พิกุล มีเป็นอันใดดอก แม่แก้ว โธ่พี่พิกุล โธ่ โดนพี่กุหลาบแกล้งอีกแล้วหรือ ยายพี่กุหลาบ จึงทำกับพี่เยี่ยงนี้ มิเป็นใดหรอก แม่แก้ว อย่าว่าแม่กุหลาบเลย มิเป็นอันใดจริงๆ พี่เป็นแค่ลูกเมียบ่าว ลูกเมียบ่งเมียบ่าวอันใดกัน ลูกเมียบ่าว ก็เป็นลูกของเจ้าคุณพ่อเช่นกัน แม่แก้ว มิได้การละ ข้าจะต้องไปบอกคุณหญิงแม่ อย่าเลย อย่าห้ามข้า พี่พิกุล ข้าเหลืออดแล้ว พี่กุหลาบ เดี๋ยว มีอันใดหรือ แม่แก้ว ยายพี่กุหลาบ ถึงมาตบมาตีพี่พิกุลเยี่ยงนั้น มันเป็นลูกเมียบ่าว ลูกเมียบ่าว ก็เป็นลูกเจ้าคุณพ่อเช่นกัน เราพี่น้องกัน พี่น้องหรือ ใครอยากจะไปร่วมญาติกับมัน ถ้าแม่แก้วอยากเป็นพี่น้องกับมันแล้วก็ ก็เป็นไปผู้เดียวเถอะ พี่ไม่เป็นด้วยดอก พี่กุหลาบ แม่แก้วนะแม่แก้ว คุณกุหลาบเจ้าคะ มีอะไรอีไปร ข้าไม่ยอม ข้าไม่ยอมดอก แม่พิกุล พี่ขุน เป็นอันใดเล่า อย่าร้องไห้ไปเลยนะแม่พิกุล ข้าไม่ควรคู่ ที่จะเป็นแม่ศรีเรือนให้พี่ขุนดอก ไม่จริงดอกแม่พิกุล เดี๋ยวพี่กลับมาจากหัวเมืองเหนือ พี่จักรีบแต่งงานกับเจ้าไวๆ <laughs> ก่อนที่พี่ จะกลับมา พี่จะส่งผ้าซิ่นสไบผืนใหม่ มาให้เจ้าสวมใส่ในวันแต่งงานด้วยนะ จริงหรือเจ้าคะ พี่เคยปลดเจ้าหรือ ไม่เจ้าค่ะ <laughs> พี่รักเจ้ายิ่งนัก พิกุลเอ๋ย ข้าก็รักพี่ขุนเจ้าค่ะ <laughs> แม่พิกุล เจ้าค่ะ เจ้าเสียงเพราะยิ่งนัก ร้องเพลงนกขมิ้นเหลืองอ่อน ให้พี่ฟังสักคราวเถอะนะ อย่าเลยเจ้าค่ะ เดี๋ยวใครเขามาเห็นเข้า ไม่มีใครเห็นดอก เจ้าค่ะ เจ้านก ขมิ้นเหลืองอ่อนเอ๋ย ค่ำแล้ว จักนอน ไหน เอ่ย นอนตรงพุ่ม ไม้ ใหญ่ แล พี่ขุน พี่ขุนเจ้าคะ พี่ขุน